รวมรถ Mitsubishi ผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน ได้แม็กใหม่ยางใหม่ตู้ทึบตัดใหม่และสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้พบกับเก่งกาจที่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะวันนี้พามาดูรถกระบะตู้ทึบพร้อมวิ่งงานแบรนด์ Mitsubishi Triton เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่าได้อะไรกันบ้างนะเริ่มต้นที่คันแรกเลยคันนี้ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล ปี สองพันสิบห้า นะครับผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน ได้อะไรบ้างนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมกับโลโก้ Mitsubishi ไฟหน้าแจ่มๆไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินมีให้ครบนะครับไฟติดทุกดวงอ่ามาดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับคันนี้ปี สองพันสิบห้า นะ นี่สภาพห้องเครื่องดีๆนะครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ๆเลยนะครับทุกอย่างปกติครบหมดเลยคันหน้าเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเรียงครบสวยเลยนะ แล้วมาดูในส่วนของล้อคันนี้ได้ล้ออะไรคันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็ก ที อี นะครับสี เทานะครับนี่สีเทาสีกรมเลยให้ไปสี่เส้นนะครับพร้อมกับยางเบิกใหม่ไม่พอเราให้เป็นตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยเครื่องยนต์ดีเซลพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับจอกลางข้างหน้านะครับเป็นจอกลางทัชสกรีนแอร์เป็นระบบ manual นะครับสวยๆเลยนี่ช่วงล่างดีมากนะครับว่าจะเป็นเกียร์หรือว่าเบรกหรือว่าคลัตช์นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนี่สวยๆเลยกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าสีดำเงานะครับโลโก้ Mitsubishi สวยๆเลยพร้อมกับไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกยังไม่มีให้นะครับนี่สวยๆเลยได้เป็นใบหน้ารับลมได้เป็นใบหน้ารับลมรังผึ้งสีดำนะครับนะมาดูในส่วนของในส่วนตัวเครื่องนะครับสวยๆเลยนะ นี่ เดิมๆทุกอย่างแบตเตอรี่ลูกใหม่เบรกใช้งานได้ปกติหม้อน้ำใสๆนะครับคานหน้าเดิมๆน็อตไม่มีการขยับกระดุมอยู่ครบทุกเม็ดนะครับในส่วนของฝากระโปรงนี่เม็ดอาร์คสวยๆเลย นี่ และคันนี้ได้เป็นล้ออะไรคันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็กเวลแม็กเวลห้าก้านพร้อมน็อตสีไทเทยางเบิกใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้จัดทรงแต่งหล่อให้เรียบร้อยแล้วด้วยตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบนะครับจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยของแถมมูลค่ากว่าครึ่งแสนนะคิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อยอีกเช่นเดียวกันนะครับวิทยุใช้งานได้ปกติเบาะหนังสีเทาสวยๆนะครับสภาพดีๆเลย ใครสนใจนะติดต่อมาได้ที่เบอร์เลยนะครับที่ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หกนะครับน้องเก่งกาจล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับรถสวยคุณภาพดีบอกเลยที่นี่ที่เดียวนะครับมาปิด ท้ายกันที่คันสุดท้ายเลยคันนี้นะครับ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า จี แอล เช่นเดียวกันกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะครับไฟหน้าแจ่มๆระบบไฟฮาโลเจนไฟเลี้ยวมีให้ในตัวด้วยนะครับ สภาพสีดีมากๆคันนี้อ่าดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับนี่ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ ดี ไอ ดี Common Rail นะครับ สวยๆเลยนะ นี่แบตเตอรี่ลูกใหม่กรองอากาศอยู่ครบนะครับหม้อน้ำใสๆคาหน้าเดิมๆน็อตไม่มีการขยับไม่มีการตัดต่อไม่มีการถูกชนหนักชนเบามาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กอะไรคันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็ก ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับพร้อมกับยางเบิกใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสวยๆเลยนะที่สำคัญเราให้เป็นตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นทุกอันเลยนะครับพร้อมกับติดฟิล์มให้ทุกคันเลยด้วยนะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เรา Official นะครับที่ แอท ที ดี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง วันนี้ก็พามาดูรถรวมรุ่น Mitsubishi Triton นะครับหากใครสนใจอยากได้ราคาเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ ห้าพัน ติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 หก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย